สวัสดีครับ พบกับรายการกรุงเทพต้องมาก่อน วันนี้ผมก็จะพาไปดูสถานีรถไฟฟ้าสถานีใหม่ที่ยังไม่ได้ก่อสร้าง แต่ว่ามีแผนที่จะก่อสร้างในอนาคต ในในเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่เรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายช่วงสมุทรปราการบางปู ระยะทางทั้งหมด เก้าจุดสอง กิโลเมตร มีทั้งหมด ห้า สถานี หลังจากที่กระผมได้ไปทำสถานีแรกที่อยู่ทะเลติดกับอ่าวไทย นั่นคือสถานีศรีจันทร์ประดิษฐ์ สถานีต่อไปที่เป็นจุดเด่นของโครงการที่ในอนาคตนั้นจะรับการท่องเที่ยวได้อย่างดี นั่นคือสถานีบางปู ระยะทางระหว่างสถานีเคหะถึงสถานีบางปู ระยะทางทั้งหมด แปดจุดสาม กิโลเมตร ตามถนนสุขุมวิททางทิศใต้ สถานีบางปูจะตั้งอยู่ช่วงซอยเทศบาลบางปู เจ็ดสิบเจ็ด ตรงหน้าบริเวณทางเข้าสถานตากอากาศบางปู และนิคมอุตสาหกรรมบางปู ซึ่งในพื้นที่บริเวณนี้มีสถานที่ท่องเที่ยว โรงงานอุตสาหกรรม และชุมชนขนาดใหญ่ในสถานีบางปูจะเป็นสถานีที่อยู่ในเส้นทางที่เลียบไปตามทะเลอ่าวไทย สำหรับโครงการนี้จึงคาดการณ์ว่าจะมีผู้ใช้บริการสนใจเลือกการเดินทางด้วยระบบรถไฟฟ้าเข้าสู่พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อมาการท่องเที่ยว เข้าไปดูในพื้นที่ของสถานตากอากาศบางปูว่าภายในนั้นเป็นยังไง ซึ่งเมื่อผมได้เข้าไปข้างในแล้วปรากฏว่ามันเป็นสะพานทอดยาวไปจนถึงสุดทะเลก็ว่าได้ เราสามารถที่จะไปดูสัมผัสบรรยากาศของอากาศ บรรยากาศของทะเลว่าเป็นยังไง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเหมือนการรับอากาศบริสุทธิ์ริมทะเลที่อยู่ติดกับอ่าวไทย ในทุกตอนเย็นนี้ผมบอกได้เลยว่าเราจะสามารถเห็นนกนางนวลเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูก็สามารถมาที่นี่ได้ ถ้าคุณดูตรงนี้แล้วปรากฏว่าจะเห็นว่าจะมีทะเลซึ่งเป็นทะเลที่แห้งไปหมดเลย แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ประมาณช่วงตอนเที่ยงทะเลมันจะแห้ง ถ้าเป็นตอนเย็นนี่คือน้ำมันจะขึ้น เราคงจะเห็นทะเลไม่ค่อยจะชัดเจนมากนัก เมื่อเปิดสถานีบางปูในอนาคตจะสามารถรับนักท่องเที่ยวมาเดินทางสถานีตากอากาศของบางปูได้สะดวก จากเดิมที่ต้องนั่งรถสองแถวจากสถานีเคหะ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มอำนวยความสะดวกในการเดินทาง แต่โครงการนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการจัดการหนี้สินของรถไฟฟ้าสายสีเขียว เพราะโครงการนี้เป็นโครงการของกทม หากไม่สำเร็จค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสำหรับโครงการนี้ก็จะมีการสะสมหนี้เพิ่มเติม แต่ก็เชื่อว่าโครงการนี้อยู่ในแผนที่จะก่อสร้างในอนาคต ขอขอบคุณที่ติดตามและขอขอบคุณที่รับชมด้วยครับ สวัสดีครับ